เออเอาล่ะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับคอนเทนต์ปลูกแต่สตรอเบอรี่ อี พี สอง กันอีกแล้วนะทุกคนและอยู่ใน map Grow a Garden อีกเช่นเคยนะ ก็ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนจะเห็นแวบๆว่ามีเอ่ออะไรนะอีเวนต์ Blood Moon ใช่ไหมอ่าไม่ได้มาเล่นเลย ก็ในช่วงที่ผ่านมาผมแบบว่าไงอาจจะหมดไฟขี้เกียจหรืออะไรต่างๆนานาหรือแบบงานยุ่งก็ต้องขออภัยด้วยที่ อี พี สอง อาจจะมาช้าปกติของช่องนี้ในตอนนี้อยู่แล้วนะครับพอดีช่วงนี้ฝึกงาน โอเค ตอนนี้ผมจะบอกว่าคอนเทนต์มันค่อนข้างรันยากพอสมควรนะ อี พี แรกนี่คือร้อยวิวถือว่าขึ้นร้อยวิวได้ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จของช่องผมแล้วตอนนี้ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะจบให้ครบแสนขอให้ครบแสนแล้วกันนะถ้าครบแสนแล้วคือหมด อี พี เดี๋ยวค่อยขึ้นต่อ อี พี หน้านะ เอาล่ะวันนี้เริ่มต้นง่ายๆก็ผมไปซื้อ seed ฮะซื้อ seed ก่อนนะสตรอเบอรี่ได้มาสามขออนุญาตดูหน่อยนะว่ามีอะไรขายบ้างอ่าทวนกติกาอีกสักรอบนะก็คือเราจะปลูกแต่สตรอเบอรี่นะและเราจะไม่แบบว่าไงไม่ปลูกอย่างอื่นเลยไม่ทำอีเวนต์เอ่อไอไอไม่ทำอีเวนต์นี่เพิ่งคิดได้แต่อ่าไม่เอาแล้วก็อย่างเอ่อนอกจากไม่ทำอีเวนต์แล้วเนี่ยเราจะไม่รับของจากคนอื่นอีกนะทุกคนแล้วก็ไม่ใช้สัตว์และไม่ใช้เกียร์ต่างๆนะยกเว้นที่ว่าอ่าแบบนี้ผมเอ่อเกมมันให้ฟรีผมก็อาจจะรับรับมานะการในเกมนี้นี่แม่งเฟ้อนะทุกคนค่อนข้างเฟ้อพอสมควรเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าไอ้อะไรพวกนี้ที่แบบว่าเกมมันให้แบบว่ากดรับฟรีอะไรประมาณนี้ก็น่าจะไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะเอาละเรามาเริ่มปลูกสตรอเบอรี่กันเลยดีกว่านะทุกคนแล้วก็โอ้ว้าวผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะขึ้นแสนได้ตอนเท่าไหร่เออแล้วคลิปนี้มันจะมีอะไรมาช่วยให้แบบว่าเกมมันไม่น่าเบื่อนะผมเป็นคนที่แบบว่าเล่นๆไปแล้ว energy หมดประมาณกลางคลิปผมไม่มั่นใจว่าผมจะเล่นต่อไหวหรือเปล่าแต่ก็เดี๋ยวจะลองดูแล้วกันนะท่านผู้ชมโอเคโอ้โหหมดสวนไวมากเราต้อง spam E spam spam E แล้วไปขายนะขายได้เท่าไหร่ครับคุณขายหมดได้มา สองพัน นะโอเคแสนหนึ่งกูว่าอีกนานขออนุญาตระหว่างนี้เรามาดูสวนชาวบ้านชาวช่องกันโอ้โหชาวบ้านชาวช่องอันนี้ก็น่าจะเป็นผู้เล่นเริ่มต้นเหมือนกันแต่ดูดิเข้าไปไหนตอนไหนแล้วอ่ะให้ตายเถอะแล้วดูกูอ่ะเอ๊ะแล้วดูกูมันไม่มีต้นโตด้วยไงประเด็นแล้วไอ้คลิป อี พี แรกนี่คืออีเวนต์มันมากระจุยกระจายเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะผมตามอีแบบว่าไงอัปเดตไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่นะเอ่อ cosmetic skin เหรออ่านั่นไงเฮียกูว่าแล้วอ๋อ ถ้าสามารถมาตกแต่งเพิ่มได้ เสียใจด้วยครับ เรายังไม่ครบสิบล้าน เรายังไม่สามารถแบบว่าใช้จ่ายแบบว่าฮารุฮาราได้ อู้เนี่ยผมเชื่อมั่นในปุ๋ย เอ้ย เชื่อมั่นในปุ๋ยว่าเราเชื่อมั่นในดินเนี่ยผลผลิตเราก็จะดีตามนะทุกคนเขาเรียกว่าความเชื่อส่วนบุคคล ขอละหลังๆเนี่ยออกแต่ลูกทรงประมาณนี้นะ ขอร้อง คือแบบว่ายิ่งเงินเยอะนี่ผลไม้มันยิ่งโตตามตามเงินไหมฮะ ขึ้นหลักแสนหลักล้านนี่ลูกยิ่งโตขึ้นเยอะใช่ไหม อันนี้เดาเอาระบบเกม แต่มันคงไม่แย่ขนาดนั้นหรอก
A few minutes later.
บอกเลยคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรยิ่งกว่าคลิปที่แล้วอีกอะอุ๊ยบวกไปสองพันไปทีละสองพันนี่ครบแสนนี่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้ขออนุญาตขยับลงมาเหลือครึ่งแสนได้ไหม เพราะว่าแลดูทรงแล้วแม่งเกิดยากเหลือเกินไม่มีอีเวนต์ด้วยไง ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการที่เราต้องมากดคีย์บอร์ดด้วยตัวเอง ผมไม่อยากใช้โปรแกรมแล้วใช่ผมเราจะไม่ใช้โปรแกรม เราจะทรมานตัวเองเล่นนะทุกคน หืม หืมอุ้ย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 ผลลุงเว้ยผลลุงเว้ย โตโตสักทีสิเว้ย อ่าโอเคมันไล่ไปขาย ขายบริการ ขายสตรอเบอรี่กี่พัน ว่าคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรนะ มันจะมีวนๆอยู่แค่นี้ไม่แปลกใจคนดูไม่จบแน่ๆดูทรงแล้ว โอเค seed restock แล้ว มา เดี๋ยวเราไปปลูกเพิ่มนะทุกคน อ่าด้วยความที่ว่า ไอ ดี นี้ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ฟาร์มต่อ คือผมจะมาฟาร์มต่อเมื่อมาอัดคลิปเท่านั้น เพราะงั้น อ่า คอนเทนต์ก็คือมันไม่ได้ แบบว่าไง จบคลิปนั้นก็คือขึ้นคลิปถัดไปถึงจะเริ่มฟาร์มอีกรอบหนึ่งนะทุกคน มันก็เลยแบบว่าไม่มีการไปฟาร์มนอกรอบหรืออะไร แต่อนาคตอาจจะไม่แน่ถ้าแบบว่า ดันเป้าหมายไปถึงแบบหลักล้านด้วยสตรอเบอรี่ทั้งสวน และพอดูจากทรงแล้วพันล้านน่าจะต้องนอกรอบด้วย เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะทุกคนสำหรับคอนเทนต์นี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรไปอืมขายได้เท่าไหร่อุ้ยหกพันอ๋อเราเริ่มเห็นแสงสว่างแล้วถ้าครบห้าหมื่นเมื่อไหร่ได้ปิดคลิปแล้วเนี่ยเมล็ด seed seed เอ้ยเดี๋ยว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 เราไปซื้อด้วย ลืมลืมถ้ามัน restock นี่ก็เอาจริงนะ เราไม่ควรปลูกติดกันขนาดนี้ มันจะลำบากแล้วมันไม่ได้สวยด้วยยังไงถ้าผมจะเปลี่ยนกติกาแบบว่าเกียร์ที่ซื้อได้คือเกียร์แบบว่า อ่าโชว์ไว้ไว้สำหรับย้ายพืชอ่ะ อันนั้นคือขอได้ไหม อย่างน้อยขอแบบสักช่วงหนึ่งมาช่วยมามาจัดสวนให้มันดูดีอ่ะ แต่ว่าพวกฝักบัวพวกที่มันเร่งปลูกก็มันมันก็ไม่สำคัญขนาดนั้นหรอก เพราะว่าสตรอเบอรี่มันก็ปลูกมันก็โตไวอยู่แล้ว อ้าว เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยทั้งเซิร์ฟเลยกู what หมดเวลาเล่นแล้วเหรอ แล้วไม่มีใครมาเล่นกับกูเหรอฮัลโหล คนมันก็ on map อยู่สามล้านสาม เอ็ม อยู่นะ คือไม่มีใครสนใจมาอยู่กับผมหน่อยหรือ ผมทำอะไรผิดหรือ อืมต๋องผิดอะไรหรือ
The next morning.
อืม ห้าพัน ว้าว ไม่ดีแย่นะ โอเคห้าหมื่นแล้ว ถ้าไปแสนนี้ก็อืมคิดหนักอยู่นะ เอาไงดีเราจะหยุดที่ห้าหมื่นไหม เพราะว่าคอนเทนต์มันก็ยากอยู่แล้ว เพิ่มขึ้นมาสองหมื่นจากที่มีอยู่แล้วสามหมื่น ผมว่าจะต้องลองไปต่อนะ อาจจะไม่ถึงแสนแต่ขอแบบว่าสุดๆหน่อยดิ เพราะว่าน่าจะพอถึงได้อยู่ เพราะว่ามันถ้าเก็บแบบว่าคอยเก็บจนมันไล่ให้ไปขายอ่ะ จะได้ประมาณสี่ถึงหกพัน เพราะงั้นถ้าขายไม่กี่รอบก็น่าจะครบแสนพอดี งั้นลองไปแสนดูทุกคน ลองขยับเป้าหมายดู คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคน ขี้เกียจตัดด้วยแหละประเด็น เนี่ยมันก็ drop ขึ้นมาเยอะเรื่อยๆ ผมเริ่มชินแล้ว ผมเริ่มจัดทางได้ละ แล้วก็มีเริ่มมีสตรอเบอรี่ลูกโตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ถึงแม้ส่วนใหญ่จะเป็นลูกมาตรฐาน แต่ผมรู้คนปลูกมันมาตรฐาน โอ้ไม่นะ สิบหกนาทีแล้ว ผมไม่อยากจะให้คลิปมันยาวขนาดนั้นนะ ผมรู้ดีคนดูไม่จบอะคลิปแปดนาทีคนดูไม่จบเลยนะ นะ เอ้ยผมรู้คอนเทนต์ผมมัน มัน มัน มันแย่ ผม ผมรู้ดีคอนเทนต์ไร้จิตวิญญาณ ผมเลยต้องมาบ่นนะ คนไม่รู้คนชอบดูอะไรมากกว่ากัน ระหว่างการปลูกสตรอเบอรี่หรือการที่กูบ่นนะ ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย สตรอเบอรี่ไม่โต เดี๋ยวไปซื้อกันแล้วกัน อุ้ยหกสต็อก yes แล้วรอบนี้ขายอะไร รอบนี้มี apple seed นะ
A few minutes later.
อุ้ยอู้อู้อู้ในที่สุดลูกใหญ่ก็มา การปรากฏกายลูกใหญ่นั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม เอ้ย ก็พอไปตัดคลิป ผมรู้ดีผมไม่ค่อยได้ตัดหรอก แต่ถ้าจะต้องตัดอะ เพราะว่ามันมีโซนน่าเบื่อเยอะ แล้วก็ อืม ได้หกหมื่นละ เอางี้ไหม อี พี ละสามหมื่น ดูที่มันจะกี่ อี พี ถึงจะครบล้านหนึ่ง ผมเองก็เริ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาสัก สองสาม อี พี น่าจะเริ่มรู้แล้วว่าคอนเทนต์นี้จะไปยังไงต่อแต่ละคลิป เดี๋ยวดูแล้วกันนะทุกคน ผมจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง เพราะว่าอย่างน้อยผมต้องเหลือพื้นที่ไว้ตัดคลิปไว้ลง เอ่อ ไว้ลงไว้อัดคลิปอื่นด้วย ตอนนี้ฝนตกของจริง เอ่อ ผมไม่รู้ ผมว่าแค่หกหมื่นน่าจะเพียงพอนะ เพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอก เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ขายก่อนเลยละกัน แล้วก็ปิดคลิปสวยๆ ได้เท่าไหร่ หกหมื่นสอง ช่างแม่ง หมื่นสองลีกหนึ่งนาที ช่างมันฮะ ช่างมันเหงาเหลือเกิน หนีแม่งละ นะ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ ก็ถือว่าไม่มีอะไรเลยนะ คอนเทนต์อู้ เออ ลืมไปพื้นที่เหลือ พื้นที่ของโน้ตบุ๊กเหลืออยู่สิบกว่ากิก ถ้าหายไปสี่กิกก็ โอ้ย เหลือเหี้ยเลย กูได้ลงแล้ว export คลิปบ้างอะโอเค งั้นก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ อี พี ที่สองนะ ก็รอดูแล้วกันนะ อี พี สาม ผมจะเล่นยังไงให้ออกนะ รอดูแล้วกันนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบายครับผม ไม่งั้นพื้นที่เต็มนะ โอเคครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
Y tú, y tú, y solamente tú, y tú, y tú, me importas tú, y tú, y tú, y solamente tú, y tú, y tú, me importas tú.